การแสดงชุดสุดท้าย คือ ระบำอธิษฐานแสดงโดยเด็กหญิง ฤทัยชนกรอดเรืองสัง เด็กหญิงอัญชลิยาแสนใจปาน เด็กหญิงปานิสราวิสัย เด็กหญิงเปมิกาพันคำนึงสุข เด็กหญิงกัญญณัฐนันทิ เด็กหญิง ณัฐนนท์วิชาสิงห์และเด็กหญิงณภัสสรยาวุฒิ เชิญชมการแสดง
ยาวุฒินามสกุลคุณ ปันปันนี้
อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับดวงพุทธชาติ อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับดวงพุทธชาติ ขอกุศลผลบุญจงมีแด่ผู้ทำคุณประโยชน์ไว้ใน ชาติ อย่ามีใครคิดร้าย มุ่งทำลายชาติไทย ขอให้ทุกคนสนใจ ห่วงใยประเทศชาติ ให้ไทยเรานี้ มีความสามารถ ช่วยตั วช่วยชาติทำให้ไทยเป็นเมืองทอง อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับดวงผกากรอง อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับดวงผกากรอง ขอไทยรักไทยรวมเป็นมิตรมั่นใจ เพื่อไทยเป็นพี่น้อง อย่ามีการยุแยกอย่าทำให้แตกร้าวฉาน ขอให้ช่วยกันสมานเพื่อนไทยคำพ้อง มุ่งสามัคคี เหมือนพี่เหมือนน้อง กลมเกลียวเกี่ยวข้อง รักกันทั่วทุกคน
การแสดงที่ทุกท่านได้รับชมจบไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นการแสดงของน้องๆรุ่นเล็กที่สุดของบ้านฟ้ามุ่ยการแสดงนะคะ ชื่อชุดระบำอธิษฐานค่ะ เด็กๆลุกขึ้นได้แล้วค่ะ คือว่าถ้าครูมุ้ยไม่บอกเขาก็จะไม่ลุกค่ะ <laughs> เราตกลงกันไว้แบบนั้นนะคะ เชิญลงเวทีได้แล้วค่ะ เด็กๆปรบมือดังๆให้กับน้องด้วยนะคะ